เอาสีคือแน่บัดเจ้ามือบัดอัน
อืม
อืม ฝันแค่นั้นบ่ครับพ่อ
เออเท่านั้นนี่
อืม
มันบ่ฝันบ่เอ่ยดอกกูมือนี่
นะ เอา
ฝันได้ก็
คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้น ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้า และก็มีสิทธิ์หลุด การลงทุนมีความเสี่ยงร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
บ่ได้เนาะ
เออ
ตื่นขึ้นลืมกัน
<laughs> เอาวันวันที่ สิบห้าค่ำหั่นบ่มี แสงบ่มีหยังแสงหยังขึ้นอีกบ่บ่มี
บ่
หยังลอยขึ้นมาให้เบิ่งให้เห็นอีกบ่
บ่
อืม ตะกี้เห็นขึ้นนี่ติพ่อ
ไม่ที่เห็น
เห็นขึ้นมาอย่างดี
คือไปประหลาดอยู่นี่แหละนี่
ฮะ
ป้ายมันก็ประหลาดอยู่นี่แล้ว
ไปแบบใดก็ไปปะ
ป้ายเลขเป็นตัวเลขขึ้นมาเลยที
อืม
ลุกขึ้นบอก ย่างไปบอกบอกมึงเตี้ย
อืม
ไปบอกพวกกูทั้งพุ่น
อืม
ก็ถือก็ถือแซวกัน
เนี่ย
เอาเด้อว่า
อ่า
เลขอ่ะ
ครับ
หกสี่มันก็เลขหกก็เลขสี่สองตัวมากลางนั่น
อืม ตั้งแต่งวดใดครับพ่อเนี่ย
โอ้มันหลายงวดมาแล้ว
อ๋อหลายงวดมาแล้วเนาะ
แต่เขาแต่เขาบอกดูดู
อืมตะกี้เพิ่น
นึกแต่ก็นั่งอยู่จังซี่
แต่ อืม
เล็กน้อยผู้โลขึ้นมา
อืม
เอาเฮียนั่นเขาเอาไปทิ้งไส
พี่เด้อเลขที่ออกหัว
อ่า
มันว่าแล้วมันก็สี่นี่
อ่า
มันก็เก้าหา
ครับ
อันนี้มันก็เก้าไป
อืม
มันก็มาสี่นี่อีกมันเป็นหา
อืม
ก็บอกเขาซื้อเขาก็ถือในบ้าน เก้าหา กับแก่สองหางก็ก็บอกเขาจะตายสับ
เออ
เออตัวซื้อสองเจ็ดมันออกสองเก้า
อืม
พอดีตายตายบางทางนี่เขาบอลพอดี แต่ว่าเลือดมันออกปากออกดัง งูหัดมันให้ได้
อืม
โอ้ไต่กิริตได้กินมาปีมาศาสตร์เนาะ
งูเขียวโจกกินตับบ่
มันญาตินี่มันจะตาย คือคนเอาค้อนทุบหัว
ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้าง ตะขอช้างมงคล นางกวักหนังช้าง มีไว้ติดเนื้อติดตัว จะบรรดาลโชคลาภการเงินการงานการค้าการขายไม่ดี ดวงตกท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูกซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบน ท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง
ที่ได้ไปสั่นหางผี
ตะกี้ก็มาบอกดีอยู่ติพ่อ
อ๋อบอกดี
มาบอกดี
เดี๋ยวนี้เขาบ่บอก มาคนบ่ซื้อเนาะ
ครับ
มาบอกเขาคลองใจเนาะ
อืม
<laughs> คนบ่เล่นเลยเที่ยวบอกดีแต่เด้หมู่จังซั่น
<laughs> เออ เออ มาบอกแต่คนบ่เรียนเลข
เออ
คนเรียนมาบอกติ
บ่
อืม
นี่จังพ่อปู่นี่แตะกี้ก็มาเอาเจ้าตัวบอกไปขอเอาผุนไปซั่นดอก
ผม ปูไอ้ทาง
เฮ้ยบ้านนี้บ้านไปไปเอาถึกถึกบ่เข้ามานี่จังเที่ยไปขอแต่อยู่หั่น
ไอ้ศาลทางเข้าวัดน่ะ
เออบ้านนี้ก็พากันมาแก้ มาฟ้อนบน
อืม
แก้มาหมู่บุกสุดลำน้ำ
เออ
เดี๋ยวว่าก็ฟ้อนอยู่เดิน
อืม
มาแต่บ้านนึงได้ก็เห็นหลานตายแล้วนะ
อืม
หมู่แห้งเอ้ย
<laughs> อืม
มาเรื่อยจนว่าเล่ารำคาญคือกันเว้ย
อืม
ทีนี้มันพากันมาเข้าความฝันนี่บาดนี้
ครับ
พากันมาเต็มเลยนั่น
อืม
เอิ้นหาเราเราก็มานี่นางบึบบึบบึบออกไป
เป็นเป็นเขาคนนะติ
เออ
มาเข้าคนนะติ
เออ บึบบึบออกไปใส่ขันดอกไม้สู
อืม
เจ้าได้ขันดอกไม้สั้นมากหน่อยมันใหญ่ขึ้นวิ่งลงน้ำตาม
อืม
สูมากวนแต่กูหลายกูบ่ได้รับเลยนอนไปนะเศร้ามาเดี๋ยวเดียวนี้
อืม อืม
สู้เศร้าเด้อเดี๋ยวกูฝันบ่ดีซั่นดอก เล่าให้แล้วได้อซั่นดอก
อืม
บ่ผ่านมาเตี่ย บอกมันก็เศร้า
อันนี้เป็นความฝันบ่ครับพ่อ
เออความฝัน
หรือว่าเป็น เรื่องจริง
เออความฝัน
อืม
แต่ว่าคือจริง
อืม
เจ็บท้องเลยโล
อืม
เจ็บท้องอ้อยๆนี่โอ้ผู้ป่วยใส่ในเดิมมันหายาไม่กินในเจ็บท้อง นอนเมียบใส่กับหมอน หลับเศร้าเลยว่ะหูเมียขึ้นเศร้าหายมีตอนตอน ก็ได้เลยเขาไปบ้านนั่นทีไปก็เอิ้นหาในแม่เราอ่ะ บอกนะจะได้เบิ่งของไม่ท่าเราอ่ะ เป็นตาเสียอยู่
เป็นเป็นปู่ยังพ่ออยู่นะทาง
โอ้น่าว่าอย่างเราล่ะเราเลยให้เอิ้นพ่อปู่
ศาล พ่อปู่
เออเอิ้นยากมันจะเอิ้นจังได๋
อืม
เอิ้นพ่อปู่ก็ได้แล้วว่ะ
อืม
หน้าเราทงไปผ่านจบ ทงบ่ไง
ครับ
เป็นหลุมหน้าเรา เถียงหน้าเราอยู่แจ๊ด
อืม
ไปส่องเบิ่งโอ้กบย่าง
อืม
ปลาย่างเต็มบุงเต็มตาหอยเถียงหน้า
อืม
เราคนหัวหน้าอยู่พูน
อืม
มันเป็นหลุมเป็นหอมตัว ไป
มองเนี่ย
อืม มันเป็นหอมนะ
ตะกี้คนก็มาขอดีครับอยู่หม้องศาลศาลทาง ศาลเข้าประตูวัดมันบ่
เออ
เป็นศาลปู่บ่
จุดธูปขอเพิ่นเด้อขอใจขอหลายๆขอจังหวัดเขา
อันนั้นยาปัด
ขอดูหลานแล้วก็ใจให้ติ
ใจหายเราไม่ได้พักผ่อนเลย
บ่ได้พักได้ผ่อน อืม ก็ในงวดนี้พ่อก็ฝันได้
เจ้านั่นนี่บ่ฝันเราลงบ่แก่แล้วฝัน
อืม
แล้วเรามาบอกให้ฟังกันเลยตีให้เพิ่น
ครับ
เบิ่ง โอ้ยก็สิหกศูนย์แต่แล้วบ่หกศูนย์ก็ห้าศูนย์นั่นดอก
อืม อันนี้ที่พ่อ
แล้วสินมันก็เป็นตรงเนาะ
เออ
เออเป็นกลมๆคุ้มหัวพระ
ครับ
บับ ที่แรกสิคุ้มหัวเพิ่น
แค่หาศูนย์
อืม
อืม
เปอร์เซ็นต์หลายอย่างหาศูนย์กัน
ที่สิคุ้มหัวเพิ่นนี่ล่ะเศร้าๆๆคุ้มพุ่นเพิ่นว่า
อืม
อืม
นี่นั่นไปฮอดก็แก้ผ้าคุ้มบับ
<laughs>
เอ้าก็สิห้าศูนย์หกศูนย์นั่นเลี้ยวเนาะ
อ๋อพ่อก็ตีแบบนี้เนาะ
เออตีไป
ตีได้เป็นห้าศูนย์หกศูนย์
เออ ไปถามในบ้านมาแล้วเออได้คือกันแล้วเพิ่นว่า
อืม อืม
ตัวนี้เด้อเพิ่นว่าห้าศูนย์เพิ่นว่า
ตัวใดครับ อ๋อ อยู่ในบ้าน
โอ้ก็ตัวเดียวกันนี่ตัวนี้ตัวดอกซื้อท่านดอก
อืม
บ่งั้นมันเพ้อมันฝันแน่ๆเด้
ฮะ
มันเพ้อเอา
ผู้ใด
บางเทื่อมันอยู่บ้าน ถ้ามันเพ้อโอ้ยเลขออกตัวนั้นตัวนี้แล้วเฝ้ากันจดไว้รถ
อืม
คันผู้ใดได้ยินออกมันนี่หลี
อืม
บ่งั้นมันเป็นนั่นซั่น
ครับ เพ้อ
อืมเพ้อ
คนเพ้อบอกเลข
เออเพ้อบอกเลขตัวนั้น
อืม บอกเพ้อบอกจะเฮงอะไรไง
โอ้ยแต่จีมัน เจ็บ สองสามงวดเที่ยหนึ่งหมดแล้ว
อืมวันนี้เพิ่นก็เพ้อแล้วติ
อันนี้มันฝัน
อ๋อนี่มันฟัน
ฝันได้แต่ใดได้หาศูนย์นั่น
อ๋อ
สิซื้ออยู่ดอกมัน สิซื้อน้ำมันอยู่
<laughs> คนคนที่ว่าเพ้อเนี่ยบ่
เออในหาศูนย์คือกัน
โอ้ ได้ห้าศูนย์
อืม
ห้าศูนย์แปดศูนย์คือรถ
อืม
ตัวนี้
ห้าศูนย์
บักหนึ่งบัด
หกศูนย์แปดศูนย์
เออบักหนึ่งว่า
อืม
หาศูนย์หนึ่งผดไว้
อืมห้าศูนย์หนึ่ง
เอาว่าจะเป็นหนึ่งขึ้นมา
อ๋อ
หลวงพ่อหินฟันมาได้จับปลาจับปลาคอใหญ่
อืม อืม
ห้า
ปลากับแปด
ปลาหลายหลาย
อืม
อืม
จับปลาคอใหญ่ได้สองตัวแต่นอกนั้นตายหมดปลาหลายหลายนอกนั้นตายหมดตอนนั้น
อืม ศูนย์
อืม
ศูนย์
อืม
ไปตี
อืม
สองแปดศูนย์มา
เออ
สามตัว
หา
ใจว่าสุกบได้ง่าย
หาศูนย์มือกำมือก็สิมือก็สิหาด้วย
หา
อืม
คือสิบแหละ
เรื่อง ได้แต่ว่ามันสองตัว
เออขันกำมือเดียวก็สิหา
พอสองตัวเป็นเป็นอันนี้อันนี้เป็นปลาเป็นแต่มันนอกนั้นตายหมดนะเดี๋ยวบอก
อืม ศูนย์แล้วโมมันตาย
อืม
ศูนย์นั่นตัว
พอ
เลขมันนี่มีศูนย์เนาะ
ศูนย์มากว่ะ
ศูนย์มาเนาะ
ศูนย์มาแต่
สามตัวพ่อจะเอาตัวใดก่อน ยังก็มากินให้ว่ายังก็ หาศูนย์หนึ่งยังก็
เออหาศูนย์หนึ่งเหมือน
หาศูนย์หนึ่ง
มันติดแต่ที่หนึ่ง
ห้าศูนย์หนึ่งห้าศูนย์หกศูนย์เดี๋ยวพ่อว่าก็แปด
สองแปดศูนย์
แปดศูนย์
สองแปดศูนย์เลย
สองแปดศูนย์
เออ มันเท่านี้มันสองเจ็ดห้า สองเจ็ดห้า
อันที่ว่าพ่อเพิ่นละเมอนี่เพิ่นละเมอได้ห้าศูนย์มันบ่
เออ
เพิ่นละเมอได้ห้าศูนย์
มันละหา
แล้วอีพ่อตีความฝันของปู่
อืม
หกศูนย์
หกศูนย์มันหกศูนย์
แล้วก็อีกอันหนึงก็ห้าศูนย์หนึ่ง
ห้าศูนย์หกศูนย์นี่แหละ
อืมหกศูนย์ห้าศูนย์แล้วเนาะ
นะครับ อืม
ห้าศูนย์นี่นะ
อืม
ก็เอาเลขอีพ่อ
ห้าศูนย์แปดศูนย์
เอาหัวมันก็จักสิหกสิห้าแล้วเนาะ
ก็มีอยู่ เออ
หัวนี่มันต้องหกอยู่แล้วล่ะ
อืม
อ่าก็ได้อาละ
เออห้าก็สิได้
หัวหาหัวหกใช่ไหม
เออคันออกห้าศูนย์ก็สิได้หกศูนย์ก็สิได้
อืม
อืม
ก็มีห้าศูนย์หนึ่ง ห้าศูนย์ หกศูนย์เนาะพ่อเนาะ
เอ้ย
เอาครับ
ขนาดนั้น
หรือมันสองสองแปดศูนย์เนี่ยนะ
อืมสองแปดศูนย์น้ำเดี๋ยว
อืม
กับกับเป็นตัวเลขของ คุณพ่อนะครับเนาะ เด็กผู้หนึ่ง ละเมอบอกห้าศูนย์ แล้วก็เรียกพ่อตีความฝันได้ หกศูนย์ แล้วก็อีกอันหนึ่ง ห้าศูนย์หนึ่งนะไม่แค่นี้เนาะ
อืมก็นั่นเด้
ครับผม
มันนี่ก็ฝันแม่นแท้ๆเนี่ยพระองค์
อืม
สองแปดศูนย์ เมื่อก่อนก็จับกบไปสองตัว กบกับเก้า
อืม
โอ้เก่าเลย
สองเก้าได้สองตัวก็ตื้อก็เล่าเลยโอ้
คนไปฝันเนาะมันบ่ไปฝัน